โอเค มาเกมที่ 8 โกดำข้ามครวน ขอให้มันมีโทเทมแถวๆนี้ มีไหม ไม่มีนะเจอชุดไฟเหมือน ไม่อยู่ปะ เชี่ยมาไวเกิน ตัวอะไร เฮ้ย เวน เฮ้ยก็ AFK อยู่ แล้วคุณมาเล่นอะไรเนี่ย จุดไฟไม่อยู่เฉย ขอแต้มหน่อยแล้วกันมึงจะตายก็เรื่องของมึง วิ่งไหมไม่วิ่งด้วยโอเค ยาวๆครับ ในเวนมองไม่เห็น มันเป็น killer ที่วิ่งไวมากตัวนี้ มึงช่วยกันแล้วนี่ โอ้โหกูว่าแล้วแต่มันหลอกไฟนะแต่ว่าก็อยากวิ่งอะ อะไรวะเนี่ย ไอเวน มาขอแต้มจุกหน่อยนิดนึงก็เรื่องดี อะไร อะไร มาดิครับ มึงไม่ตีกูอะ โอ้ยเฮ้ยกูชนเองอะ
Nope.
กูพลาดเองอะกูพลาดฮุกเดิมเลยเฮีย แขวนกูไม่ต้องไปแขวนใครแล้ว แขวนให้กูตายไป เอ้าหลุดมือเว้ยเนอะ โอเคเกมที่8เหมือนไม่ได้เข้ามาทำใบเข้ามาทำไมดีวะ ก็เซ็งไงเจอทีม อ๋อทำไมพร้อมเล่นแล้วจะเข้ามาทำไมเนี่ย ก็ยังเคลื่อนอยู่เพราะว่าแรงน้อยนะ ดูดิ 6,000 น่ะ ไอ้นี่คือน้อยจัด โอ้โหเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่เล่นน่ะเกลียดเล่นว่ะ ไปต่อเลยดีกว่าครับ มา เกมที่9ปะ น่าจะใช่นะ โอเคเกิดพร้อมกัน3คน4คน ไปจุกสิคนหนึ่งอะ ดูเครื่องปั่นก็ไวอยู่นะ เฮ้ย อ๋อยัง killer เป็นอะไร ยังไม่ได้ยินเสียงสักนิด เรียบร้อย หนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่อง เฮ้ย เอาจากหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปที่อื่นไม่ได้หรอ นี่ไงไปที่อื่นทำไมล่ะมานี่ดิ อย่างเก่าเลย เฮ้ย The Nurse ชัวร์ เสร็จ ตามหา โทเทมโทเทม มีไหมเนี่ยบนเนี้ย กูล่ออีกาหมดทุกตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย มาดิ
Surprise, motherfucker.
ทำอะไรเยอะๆ เฮ้ยจูเก่งไหมแบบ เฮ้ยเอ้ยโคตรโคตรโหดอะ เกมนี้มาปั่นอย่างเดียวครับ รีบจบ สบายแล้ววะ ไอ้ห่า อีกาไอเวน เฮ้ย ไอ้เหี้ยยืนคุยกันเป็นเพื่อนเลย <laughs> ช็อตนรกแตกไอ้เหี้ย อ๋อติดเลยนี่หว่าลืม สวยครับเดี๋ยวผมไป เมื่อกี้เครื่องผมเครื่องไหนนะเครื่องนี้ปะ เออเฮ้ยทำไมผมเห็นออร่าคุณน่ะ อย่าลกดี เฮ้ย อย่าบอกนะ จะมาล้มอะไรตอนนี้ วาร์ปมาแล้วไม่เห็นเหรอ เปิดต่อเอง โดนเดอะเนิร์ดโดนเล่นแล้ว มานี่ come on baby เฮ้ยเฮ้ยยังไง มานี่มานี่มานี่ มานี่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  มานี่มานี่ ว้าว ว้าว ฮ่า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  มาดิ เฮ้ย กูล้มเองเดี๋ยวกูล้มเอง เฮ้ยไอ้หนูมึงมาบังให้กูดิวะ อ๋อเจ็บหมด เฮ้ยเอาหลุดออกมาเฉยเลย เฮียโอเครอดอีกแล้วนะ แต้มน่าจะได้อยู่เพราะว่า ปั่นไปเยอะอยู่เหมือนกัน 1 ขีดนะ ใช่ป่าวะ ก็ตอนแรกมันอยู่แค่เนี้ยไม่ขึ้นมาขีดเดียวเองจริงๆมั้งนะ โอเค โอเคได้อยู่ครับ